เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ช่วงสายวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ขณะที่ผู้คนในตัวเมืองตรังกำลังมีความสุขท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆกับสายลมหนาวที่พัดเอื่อยๆและงานกาชาดที่มีร้านรวงนับร้อยร้านมาออกร้านให้ได้เลือกซื้อหาสินค้ากันอย่างสนุกสนาน และในขณะเดียวกันที่บริเวณสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตรังซึ่งอยู่ติดกับกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่และนายทหารชั้นผู้ใหญ่กำลังนั่งประชุมด้วยเรื่องราวบางอย่างกันอย่างเคร่งเครียด และโดยทันใดนั้นไม่มีใครคาดคิด ทหารพรานในชุดดำหลายสิบนายพร้อมอาวุธครบมือเดินทางด้วยรถยนต์สามคันมาจอดอยู่ที่หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองและโดยไม่มีปี่มีขลุ่ย เสือพรานชุดดำเหล่านั้นระดมยิงอาวุธหนักเข้าใส่ทั้งสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตรังและบ้านพักของผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังรวมทั้งบ้านพักรองผู้กำกับอีกหลายหลัง ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังเห็นดังนั้นเกรงเหตุจะลุกลามรีบสั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บอาวุธไม่ยอมให้สู้มีชาวบ้านเคราะห์ร้ายที่อยู่บริเวณนั้นถูกลูกหลงปางตายไปสองคนแม้แต่ฝ่ายทหารพรานเองก็ถูกกระสุนของพวกเดียวกันเลือดโชกไปอีกหนึ่งนายหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับคำสั่งให้อยู่ในที่ตั้งห้ามออกไปเพ่นพ่านแม้แต่ในงานกาชาดและต้นเหตุที่เกือบจะทำให้เกิดสงครามกลางเมืองระหว่างคนถืออาวุธสองสีก็คือ ทหารและตำรวจแย่งกันจีบนักร้องฝ่ายทหารพลาดเมาถูกยำกระทืบเละเทะหลังจากนั้นจึงมีผู้ใหญ่มานั่งเจรจาระหว่างผู้ใหญ่เจรจาผู้น้อยก็ยกพวกถล่มกันไป ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ค่ำคืนวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ขณะที่ผู้คนในตัวอำเภอเมืองตรังกำลังสนุกรื่นเริงมีความสุขอยู่ในงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาและงานกาชาดที่จัดควบต่อกัน โดยมีร้านรวงมาออกร้านและมีกิจกรรมมากมายให้ผู้คนได้ร่วมสนุกกัน รวมทั้งที่ร้านขายไก่ย่างนิพันธ์ที่ถนนวิเศษกุล มีนักร้องสาวสวยขึ้นขับกล่อมแขกในร้านและปรากฏว่านักร้องสาวสวยนี่เองที่เป็นเหตุให้เกิดการคอมเมนต์กันขึ้นระหว่างชายวัยฉกรรจ์สองโต๊ะก่อนที่จะเกิดการตะลุมบอนกันขึ้นก่อนที่จะมีคนในร้านมาห้ามปรามไกล่เกลี่ยยุติความขัดแย้งจนเลิกลากันไปและท้ายที่สุดก็พบว่าสองคนที่ถูกกระทืบจนหัวล้างข้างแตกนั้นก็คือทหารพรานสังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง อยู่ในอำเภอเมืองตรังนั่นเองคือสิบโทวินัยแก้วแสงทองและทหารพรานสมหมายยางงามสองทหารพรานสังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง โดยฝ่ายที่กระทืบก็ไม่ใช่ใครที่ไหนปรากฏว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภอ.เมืองตรังซึ่งนำโดยสิบตำรวจโทไพโรจน์ช่วยแหมกับพรรคพวกซึ่งมีจำนวนมากกว่าทหารพรานทั้งสองนายจึงสามารถรุมกระทืบทหารพรานทั้งสองนายอย่างสบายเท้า หลังเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ทหารพรานผ่านไปเพียงหนึ่งวัน สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พันตำรวจเอกกิติพงษ์มิ่งโมรีผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังพันตำรวจโทมนูศรีสุชาติรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังพันตำรวจโทเพิ่มทองหนูรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังและร้อยตำรวจเอกอมรศักดิ์ยิ่งยงนายร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองตรังกำลังปฏิบัติราชการอยู่บนสภอ.เมืองตรังซึ่งติดอยู่กับกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังโดยเรื่องของเรื่องก็คือมีการร่วมกันสอบสวนไกล่เกลี่ยระงับกรณีพิพาทระหว่างสิบตำรวจโทไพโรจน์ช่วยแหมเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภอ.เมืองตรังกับพรรคพวกซึ่งเกิดการทะเลาะวิวาทชกต่อยรุมกระทืบสิบโทวินัยแก้วแสงทองและทหารพรานสมหมายยางงามสองทหารพรานสังกัดกรมทหารพรานที่สี่สิบสองซึ่งอยู่ในเมืองตรังเหมือนกันเหตุเกิดที่ร้านขายไก่ย่างนิพันธ์ถนนวิเศษกุลในงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาและงานกาชาดเมื่อค่ำคืนวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมาโดยสาเหตุก็เกิดมาจากความเมาและการแย่งจีบนักร้องสาวสวยในร้านเดียวกันปรากฏว่าสิบโทวินัยกับทหารพรานสมหมายนั้นโดนลุมสกรรมจนหน้าแตกศีรษะแตกก่อนที่จะมีคนมาห้ามซึ่งในวันนี้ร้อยเอกสุรชาติเสนานุรักษ์หัวหน้าฟสามกรมทหารพรานที่สี่สิบสองซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของทหารพรานทั้งสองนายได้มาเข้าร่วมประชุมเพื่อหาลู่ทางในการคลี่คลายข้อพิพาทในครั้งนี้ด้วย ระหว่างที่นายทหารและนายตำรวจกำลังร่วมประชุมเพื่อหาทางออกกันนั้นเหตุไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเศษมีรถปิกอัพสามคันขับมาจอดเสียงดังสนั่นอยู่หน้าสภอ.เมืองเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายที่อยู่บนสภอ.เมืองต่างหันไปมองบนรถกระบะสามคันนั้นมีทหารพรานซึ่งทราบภายหลังว่าสังกัดอยู่ที่ฐานปฏิบัติการอำเภอปะเหลียนจำนวนประมาณสี่สิบนายกระโดดลงมาจากรถแล้วมาหยุดยืนรายล้อมอยู่หน้าสภอ.เมืองก่อนที่จะประทับอาวุธปืนร้ายแรงครบมือกระจายกำลังคุมเชิงอยู่หน้าโรงพักกระจายไปถึงหน้าบ้านผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังและโดยไม่มีใครคาดคิดเสือพรานชุดดำที่ยกปืนประทับพร้อมก็รัวกระสุนปืน เอ็ม สิบหก ยังที่ยิบนับร้อยนัดถล่มเข้าใส่โรงพักเสียงดังสนั่นหวั่นไหวกระสุนเจาะตัวอาคารชายคาห้องพักห้องทำงานรองผู้กำกับเละกระจกแตกกระจายล่วงกล่าวนอกจากนั้นยังมีทหารพรานอีกจำนวนหนึ่งใช้อาวุธปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงซ้ำตามเข้าไปแต่กระสุนเลยไปตกบนหลังคาสำนักงานเทศบาลเมืองตรังทะลุเป็นช่องโหว่ระเบิดกระเบื้องแตกเสียหายไปประมาณสี่สิบแผ่น ขณะที่เหตุการณ์เขม็งเกลียวสุดขีดเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวกลางเมืองตรังท่ามกลางผู้คนที่กำลังเดินจับจ่ายใช้สอยอยู่ในงานกาชาดพันตำรวจเอกกิติพงษ์มิ่งโมรีผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังตัดสินใจสั่งห้ามเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงตอบโต้อย่างเด็ดขาดเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ขยายความรุนแรงออกไปอีกกลุ่มทหารพรานในชุดดำระดมซันโวกระสุนนานาชนิดเข้าใส่อาคารที่พักรวมทั้งโรงพักสภ.เมืองตรังอยู่พักใหญ่ในระหว่างที่เสียงปืนยังไม่ทันจะสงบลงนั้นความสับสนอลหม่านก็เกิดขึ้นรอบๆบริเวณสภ.เมืองตรังรวมทั้งร้านค้าร้านขายที่อยู่ในบริเวณนั้นชาวบ้านต่างแตกตื่นวิ่งหลบกระสุนปืนกันอุตลุดร้านรวงในย่านนั้นต่างปิดประตูหน้าร้านกันเท่าที่จะทำได้เพราะกลัวหลังจากการเกิดการยิงปะทะกันและปฏิบัติการอุกอาจเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อนของกลุ่มทหารพรานชุดดำชุดนี้ยังผลให้มีชาวบ้านที่อยู่ในย่านนั้นโดนกระสุนลูกหลงเลือดโชกลางอาการปางตายไปสองคนคือนายชัยยันปาริวัฒน์พัฒน์อายุยี่สิบเจ็ดปีถูกลูกหลงกระสุนเข้าใบหน้าแก้มฉีกทะลุและนางสาววันเพ็ญถาวรอายุสิบเก้าปีถูกลูกหลงเข้าหน้าท้องหนึ่งนัด นอกจากนี้ยังมีทหารพรานพวกเดียวกันถูกกระสุนจากพวกเดียวกันคือทหารพรานเซียนนวลเปียนอายุยี่สิบปีโดนกระสุนเข้าทางด้านหลังทะลุหน้าท้องอาการสาหัสทั้งสามคนมีชาวบ้านช่วยนำส่งโรงพยาบาลตรัง หลังจากที่ระบายความแค้นกันจนเป็นที่พอใจแล้วทหารพรานชุดดังกล่าวจึงพากันขึ้นรถปิกอัพโห่ร้องบึงกลับที่ตั้งโดยไม่สนใจเสียงตะโกนร้องห้ามปรามทัดทานจากร้อยเอกสุรชาติผู้บังคับบัญชาแต่อย่างใด หลังเหตุอุกอาจกลางเมืองระทึกขวัญผู้คนเฉียดฉิวกับการปะทะนองเลือดระหว่างคนมีปืนสองสีผ่านพ้นไป พันตำรวจเอกกิติพงษ์มิ่งโมลีผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังได้รีบวิทยุรายงานเหตุด่วนไปยังพลตำรวจโทลินพิษสัจพันธ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรสี่ให้ได้ทราบและในเวลาต่อมาพลตำรวจโทลินพิษสัจพันธ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรสี่พร้อมด้วยนายเถียนเสกธีระนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองตรังและนายพีรพัฒน์สัตยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังจึงได้ร่วมกันเดินทางมาดูยังที่เกิดเหตุโดยมีประชาชนนับพันคนมามุงดูผลงานของกลุ่มทหารพรานที่ทิ้งเอาไว้จนยวดยานการจราจรในย่านนั้นติดขัดนับหลายร้อยเมตรเลยทีเดียว พันตำรวจเอกกิติพงษ์มิ่งโมลีผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเพื่อระงับเหตุไม่ให้ลุกลามต่อไปจึงมีคำสั่งห้ามเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ให้ไปรักษาการหรือเตร็ดเตร่ในงานวันเฉลิมพระชนมพรรษาและงานกาชาดจังหวัดตรังซึ่งยังจะมีต่อไปอีกหลายวันและจะสอบสวนให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอย่างเต็มที่ ขณะที่มีรายงานมาว่าพลโทวันชัยจิตจำนงแม่ทัพภาคสี่รับทราบเรื่องแล้วพร้อมทั้งสั่งให้ส่งกำลังทหารสามหมวดเข้าไปรักษาการในงานวันเฉลิมและงานกาชาดแทนเจ้าหน้าที่ตำรวจจนกว่างานจะจบสิ้นไปส่วนทหารพรานทุกนายห้ามออกจากที่ตั้งและจะได้สอบสวนดำเนินการตามกฎหมายกับผู้กระทำผิดอย่างเด็ดขาดต่อไป กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel